สวัสดีค่ะพบกับออมอีกแล้วนะคะ ในรายการกินง่ายๆสไตล์เด็กหอ วันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ วันนี้ออมก็มีเมนูที่จะมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นเมนูที่ ไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากค่ะ เราสามารถทำได้ในหอนี้นะคะ เมนูวันนี้นะคะก็เป็นเมนูข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวานนั่นเองค่ะ เราไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีเป็นไก่ทอดค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ น้ำกะทินะคะ แล้วก็เป็นใบโหระพานะคะ กับพริกสดค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องปรุงเป็นน้ำตาล น้ำปลาแล้วก็น้ำมันนั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องเตรียมผักก่อนนะคะ เป็นพริกสดนะคะ พริกสดนี่แล้วแต่จะใส่นะคะ ว่าชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่เราก็จะเด็ดผักไว้รอนะคะ พอเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะใส่ใส่น้ำมันก่อนนะคะ แล้วนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่พริกเครื่องพริกแกงนะคะ ก็คือแล้วแต่ความชอบของ เรานะคะ ว่าจะใส่เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็จะผัดนะคะ ผัดให้พริกแกงแตกตัวนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำกะทิกันนะคะ ใส่ทีละเล็กก่อน ทีละเล็กทีละน้อยก่อนค่ะ พอเราผัดพริกแกงแล้วนะคะ เราก็ ปรุงเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงที่เราจะใส่นะคะ ก็มีน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ พอเราผัดพริกแกงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ที่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ นะคะ ค่ะพอเราผัดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ปิดไฟค่ะค่ะพอเราผัดพริกแกงเสร็จนะคะแล้วก็มาหั่นไก่กันค่ะ แล้วก็จะวางไก่ไว้ ข้างข้าวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะพอเราได้ไก่มาแล้วนะคะเราก็จะ ตักพริกแกงราดนะคะ ราดไปตรงไก่เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวานค่ะ ค่ะช่วงที่สองของรายการนะคะก็คือเคล็ดไม่ลับบายหนูออมค่ะวันนี้นะคะออมจะทำเมนูเป็นขนมหวานค่ะขนมหวานที่ออมจะทำวันนี้นะคะก็เป็นบัวลอยนมสด ไส้ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะใส่แป้งข้าวเหนียวค่ะ เราจะทำให้มันเป็นหลุมอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะเทนมสดลงไปค่ะ เราก็จะใส่นมสดลงไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแป้งมันจะ ใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้แป้งกันแล้วนะคะเราจะเอาไปปั้นเป็นลูกนะคะแล้วก็ สอดไส้ ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เราจะปั้นเป็นลูกๆไว้ก่อนนะคะ เราจะปั้นแบบพอดีคำวางไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะมาใส่ไส้ทีหลังนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ปั้นทิ้งไว้แล้วนะคะแล้วก็เราจะมาใส่ไส้กันทีหลังนะคะ เราจะใส่ไส้ประมาณนี้แล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะคะว่าอยากได้เยอะได้มากได้น้อย แล้วเราก็ต้องปิดให้ มัน มิดๆนะคะ แล้วก็ ปั้นค่ะ เราก็จะต้มน้ำไว้รอนะคะ เราก็จะรอน้ำเดือดกันนะคะถ้าเดือดแล้วเราก็จะ ใส่บัวลอยลงไปต้มกันเลยค่ะ ค่ะเราใส่บัวลอยลงไปแล้วนะคะ เราก็จะรอให้บัวลอยลอยขึ้นมานะคะ แสดงว่าแป้งของบัวลอยนั้นสุกแล้วสุกแล้วนะคะ ค่ะบัวลอยของเราก็ลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งนะคะ ไปน็อกน้ำเย็นเพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะ การแช่น้ำเย็นจะทำให้ ตัวของบัวลอยจะไม่ติดกันนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวนมสดกันนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ใส่นมสดลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นมข้นจืดกันนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อยนะคะ ชอบ แค่นี้แล้วก็ใส่แค่นี้ อีกนิดนึง
ใส่อีกนิดนึง
คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ จากนั้นเราจะใส่เกลือแค่ หนึ่งหยิบมือเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำตัวบัวลอยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนมสดนะคะ แล้วเราก็จะต้มต่ออีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เอา อะไรก็จะตักลงถ้วยกันนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูที่สองต่อไปเราจะไปชิมทั้งสองเมนูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะไปชิมทั้งสองเมนูกันนะคะ เมนูแรกเลยนะคะ ข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวาน อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ เมนูนี้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ คำที่สองกันนะคะ อืม very good ค่ะ แล้วก็จะไปชิมเมเมนูที่สองนะคะ ก็คือบัวลอย เราจะไปดู เนื้อข้างในบัวลอยกันก่อนเลยค่ะ อืม แป้งนุ่มมากเลย นี่นะคะ แป้งนุ่มแล้วก็หนึบมากๆเลยทุกคน น้ำกะทิ เอ้ย นมสดของเราก็ไม่หวานมากนะคะ อร่อยกำลังดี ค่ะก็เสร็จไปแล้วสองเมนูนี้นะคะ ในสำหรับสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เพราะว่า ทั้งทำง่ายและก็อร่อยด้วยนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าจะทำเมนูอะไรแล้วก็ออมจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ นอกจากออมจะมาแชร์เคล็ดลับในการทำอาหารแล้วนะคะ วันนี้ออมจะมาแชร์เคล็ดลับหน้าใสไร้สิวนะคะ ออมใช้ตัวนี้เลยค่ะ Cleansing Micellar Water ขวดสีชมพูนี้เลยค่ะ อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ นี่ค่ะ
ผิวธรรมดาถึงแพ้ง่าย จะสีสันสดใสแค่ไหนก็หมดจด ขวดชมพูนี้เลย Garnier Cleansing Micellar Water แต่งเต็มแค่ไหนก็หายห่วง
เสร็จแล้วโว้ย เสร็จแล้วโว้ย อร่อยนะ อืม อร่อย